วิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอล พร้อมยืนเคียงข้างเธอ พร้อมนำเธอก้าวไป
สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตราค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้นะคะ มาชมมาเชียร์มาลุ้น การแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย มาเชียร์มาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องๆทีมไหนจะได้แชมป์ถ้วยปีนี้ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สิบเก้า แล้วที่เราดำเนินการจัดการแข่งขันมาค่ะ มาร่วมเชียร์น้องๆไปด้วยกันค่ะ โอ้ยหัวใจจะวายค่ะ เพราะว่าการแข่งขันนัดนี้นะคะ เป็นนัดใครจะได้แชมป์นะคะ ระหว่างโรงเรียนบ้านสามเรือนจังหวัดเพชรบุรี และโรงเรียนลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งโรงเรียนลำปลายมาศอ่ะคือแชมป์เก่าของปีที่แล้ว แต่ตอนนี้โดนนำโดยบ้านสามเรือน บ้านสามเรือนนำค่ะอุ้ยตื่นเต้น เย้ เป็นไงบ้างคะวันนี้
เหนื่อยครับ
<laughs> อาจารย์คะเหนื่อยแล้วตอนนี้หายเหนื่อยยังคะ
ครับหัดตอนนี้หายเหนื่อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะน้องๆ
ก็ใช้ได้วันนี้ก็ก็เครียดครูก็เครียดเด็กก็เครียด
ภูมิใจไหมคะ หนูเห็นอาจารย์หน้างอตลอดเลยอะ
<laughs> มันต้องต้องต้องทำอย่างเงี้ยนะมันให้เด็ก เกิดความ
เป็นวิธีการ
วิธีการครับเทคนิคเป็นเทคนิคส่วนตัว
โอเคค่ะ สุดยอดแต่ว่าได้ผลแล้ววันนี้นะคะด้านขอความแสดงความยินดีอาจารย์ด้วยแล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับวิทยุการบินมิโรบอลหน่อยค่ะ
ครับครับครับ เอาครับคือเป็นรายการที่ผมส่งแข่งมาตลอดตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้สิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปี วันนี้สมหวังแล้ว
ก็คือสมหวังครั้งนี้แล้วก็ที่จริงเนี่ยอยากจะสมหวังก่อนเกษียณนี่เกษียณแล้วสองปีนะครับเนี่ย
โอ้โหยังมีใจมาทำอยู่สุดยอดจริงๆค่ะอาจารย์
ครับครับก็ สงสารเด็กๆเขายังอยู่ยังซ้อมมาซ้อมทุกวันเลยนะซ้อมทุกวันว่าปหนึ่งปสองก็ยังอยู่ผมก็ทำไงได้แหละ
อืม ค่ะ สมหวังแล้วนะคะ
เข้าไร่เข้าสวนแล้วออกมาสี่โมงซ้อมถึงหกโมงกลับเข้าไร่ต่อกลับทุ่มหนึ่งทีนี้
ค่ะ โอ้โหสุดยอด
ทุกวันเป็นอย่างนี้
เข้มข้นมากๆสำหรับคู่นี้ค่ะคู่ชิงชนะเลิศทีมหญิงค่ะระหว่างโรงเรียนลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็โรงเรียนเทศบาลเชิงทะเลตันติวิทย์จังหวัดภูเก็ตลุ้นมากๆเลยว่าใครจะได้เป็นแชมป์ปีนี้ลองดูความมันจากสกอร์เลยค่ะ และในที่สุดนะคะ ทีมโรงเรียนลำปลายมาศได้แชมป์ทีมหญิงค่ะวันนี้เรามาฟังความรู้สึกอาจารย์ว่ารู้สึกยังไงกับแชมป์ในวันนี้คะ
โล่งใจครับเพราะว่า ทีมเราซ้อมหนักมานานนะครับก็ตรงนี้ก็ถือที่สุดแล้วก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยเพราะว่าหายเหนื่อยมากเพราะเพราะเราซ้อมมาเป็นปีเด็กชุดนี้แล้วก็เพราะว่าพะวงอยู่นะครับว่ากลัว ความความกดดันมันค่อนข้างเยอะเพราะเราเป็นทีมน้องใหม่จริงๆนะครับมาตรงนี้แต่ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ประหยัดวรงค์แล้วก็ขอขอบใจทีมงานนะครับเด็กๆทุกคนที่ช่วยกันฝึกฝนจนมาณตรงนี้เป็นผลสุดหายเหนื่อยแล้วครับผม
แล้วพูดถึงกับโครงการยุคการบินที่ให้ร่วมกับน้องๆได้มาแข่งเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างคะ
เป็นรายการที่ดีมากเลยครับที่เปิดโอกาสให้เด็ก สิบสอง ปีเพราะเวทีนี้มีเป็นเวทีเดียวที่เด็ก สิบสอง ปีได้โชว์ความสามารถและเป็นบันไดที่จะก้าวต่อไปเป็นอนาคตข้างหน้าครับยังไงต้องขอขอบคุณ บริษัทวิทยุการบินในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเย้
รางวัลพิเศษสำหรับแชมป์ชายหญิงปีนี้นะคะเรามาฟังจากผู้ใหญ่ใจดีกันเลยค่ะ
ทีมชนะเลิศเนี่ยเราก็มีโครงการ พิเศษเพื่อ ส่งเสริมให้ นักกีฬาหรือคนที่ทำทีมกีฬาเนี่ย ได้มีแรงผลักดันอื่น เรามีกิจกรรม ที่จะให้ ทีมที่ชนะเลิศเนี่ยได้ไป ศึกษาวัฒนธรรมที่ประเทศสิงคโปร์ที่ที่เราได้ คิดไว้แล้วครับปีหน้า อาจจะมีพิเศษเพราะว่าจะครบรอบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ ที่ ของสถานที่นี้ก็ครบ ห้า ปีก็อาจจะมีรายการพิเศษมากขึ้น แต่ตอนนี้ยังขอเก็บไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยใกล้ๆเวลาก่อนแล้วค่อยค่อยบอกอีกทีหนึ่ง
เรามาฟังความรู้สึกจากพี่ๆทีมชาติและพี่เลี้ยงต่อโครงการนี้กันเลยค่ะ
เล่นทีมชาติมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อสิบสองปีแล้วครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มา โชว์ฝีมือให้น้องๆเห็นแล้วก็ เอ่อแบบน้องเห็นว่าเราเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
嗯，昨天参加他们的活动，我觉得蛮特别的，因为就是能教小小朋友打球，就还蛮开心的这样子。
เจบ้างค่ะ
我觉得非常棒，看到这么多小孩子在打球，我觉得对泰国以后的排球发展会相当的有帮助。
เป็นได้พังเจ้าโครงการนี้เจ้า
ดีมาก ปีหนึ่งเขาสร้างละออนที่เข้าร่วมโครงการปีละบัตรตามกว่า หมื่นสองพัน คน
บ้านพี่เจน
โอ้ดีใจค่ะเพราะว่าเราออนวันนี้นะเขามีหมื่นปลายมันก็เข้าโครงการแล้วเขาก็มีส่วนหนึ่งขึ้นให้เป็นทีมชาติเนี่ยภูมิใจภูมิใจ
หมื่นปลายนี่คือหมื่นกว่านะคะ กิ๊กมาอยู่กับพี่เลี้ยงนะคะทั้งจากทางใต้จากอีสานแล้วก็ภาคกลาง
ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าเด็กมีความเปลี่ยนแปลงมีความ พัฒนาต่างๆนะครับตั้งแต่ปีสี่สามที่ผมเริ่มดูมาตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับเราก็ได้เห็น เราได้ติดตามไปดูเด็กๆในภาคกลางมาตลอดนะครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความทุ่มเทของคุณครูนะครับที่เขามุ่งมั่นเขาเนี่ยเล่นได้ไม่ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะครับในรูปแบบการเล่นนะครับ
ใช่
ตรงนี้โครงการนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการพัฒนาด้านกีฬาของวอลเลย์บอลของเด็กหนึ่งแล้วก็สองก็จะเป็นโอกาสในการ ต่อยอดให้กับเด็กนักกีฬาอย่างบางคนที่มีทักษะที่เก่ง ก็เป็นเรื่องของ เข้าเรียนต่อโรงเรียนแล้วก็อนาคตดีมีติดทีมชาติ
ทางใต้ได้มีทางใต้มีติดทีมชาติแล้ว
มีค่ะ
ซึ่งพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะเบื้องหลังพี่เลี้ยงที่ดูแลกันมานะคะจนถึงปีนี้สิบเก้าปีดูโฉมหน้าพี่ๆยังมีแรงทำกันอยู่ไหมคะ
มีแรง
ยังมีแรงนะคะ
เชิญชวนพนักงานทุกท่านนะคะมาร่วมกันดูแลเด็กๆด้วยกันทุกคนเป็นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทั้งหมดทั้งทั้งบริษัทค่ะและน้องๆเขาก็จะภูมิใจที่เห็นพวกเรามามาเชียร์กันเยอะๆเขาก็จะบอกโอ้ยพี่ๆดีจังเลยมามาช่วยกันช่วยเชียร์อะไรเงี้ยค่ะ
เรามารวมใจกัน
นี่เป็นความภาคภูมิใจของการจัดทำโครงการนี้เป็นปีที่ สิบเก้า และเราวิทยุการบินนะคะจะร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์นี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะแล้วเราจะติดตามโครงการดีๆอย่างนี้มาฝากทุกคนทุกท่านพี่ๆน้องๆกันอีกเรามาชื่นชมความอบอุ่นและความภาคภูมิใจของเด็กน้อยในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พร้อมนำเธอก้าวไป